สวัสดีค่ะ พบกับรายการ CPW Weekend พบกับดิฉันนางสาวสุวัสราสุเอม หรือน้องจิ๊บเองค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะคะ กับกิจกรรมรายวิชาชลศึกษาค่ะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า จัดขึ้นที่กรมชลประทานปากเกร็ดค่ะ กิจกรรมนี้จะแบ่งเป็น สอง วันค่ะ โดยวันที่ หนึ่ง สิบเก้า พฤศจิกายน จะเป็นกิจกรรมของนักเรียน มัธยมศึกษาปีที่ ห้า โดยกิจกรรมจะแบ่งออกเป็น สาม ฐานดังนี้ค่ะ ฐานที่ หนึ่ง สำนักวิจัยพัฒนา ฐานที่ สอง สำนักเครื่องจักรกล ฐานที่ สาม กรองโรงงาน แล้ววันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน จะเป็นกิจกรรมของนักเรียนชั้นม สี่ โดยจะมีทั้งหมด สาม ฐาน ฐานที่ หนึ่ง ห้องออโต้แคด ฐานที่ สอง ลานชลศาสตร์ ฐานที่ สาม ลานเซอร์เวย์ค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนของระดับชั้นม.ปลายนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง พรรคนั่นเองค่ะ พรรคที่ หนึ่ง พรรคประชาชน และพรรคที่ สอง พรรคดำรงคงดำเนินค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ย ไปชมกันเลย เบอร์หนึ่ง พรรคประชาชน นโยบาย จัดตั้งกล่องร้องเรียนหน้าห้องกรรมการนักเรียน รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ มีการสานต่อกิจกรรมและนโยบายของโรงเรียน การแนะแนวการศึกษาจากรุ่นพี่สถาบันต่างๆ เบอร์สอง พรรคดำรงคงดำเนิน นโยบาย ทำใหม่ให้ดีกว่าเดิม เพิ่มกิจกรรม สร้างแบบฟอร์มกรอกปัญหา และแจกขนมช่วงเทศกาลค่ะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปใช้สิทธิ์ ไปใช้เสียง เข้าคูหา กาคนที่ใช่กันนะคะ มาต่อกันที่กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า หรือวันวชิราวุธค่ะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โรงเรียนชลประทานวิทยาได้จัดพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติ และบรรดาลูกเสือเนตรนารี บุคลากรทางการลูกเสือ ตลอดจนพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า และเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย